บอกได้เลยนะครับว่าเข้ามาไม่บ่อยครับกับตัว Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด สีเทาดำนะฮะ ดูด้านหน้านะครับ สภาพใสๆนะครับ โครเมียมเงาๆนะครับ ไฟหน้า Multi Reflector มาพร้อมไฟ Daytime Running Light คันนี้ไมล์เพียง หกหมื่น เท่านั้นนะครับ รถหน่วยงานปลดประจำการเข้ามามีประวัติเช็คศูนย์นะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ด้านข้างเหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะครับ ภายในปรับสภาพมาให้แล้วนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ สภาพตึงๆแน่นๆนะฮะ มี push start มาให้นะครับเนี่ยครับคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิม หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมเครื่องเสียงเดิมนะครับ ภายในสวยๆนะครับผม ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ท้ายเดิมๆมาพร้อมไฟเบรกแบบ แอล อี ดี Light Guide นะครับ ใครสนใจคันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาชมอย่างละเอียดเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามาเราเช็คจุดไหนกันบ้างนะครับ คลิปนี้ดูให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาประเดิมคลิปแรกนะครับในปีใหม่นี้นะครับผมกับช่องบอยอัลติสมือสองนะครับผมถ้าอย่างไรขออนุญาตขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับกับพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เป็นช่องที่จะอัปเดตรถอัลติสนะครับผมของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับให้ได้ดูกันนะครับผมปีใหม่นี้นะครับขอให้พี่ๆทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ประเดิมคลิปแรกนะครับในปีนี้นะครับเริ่มกันที่ตัว Altis นะครับโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้นะครับปรับสภาพมาแล้วนะครับ พิเศษนะครับคันนี้ได้สีเทาดำนะครับสีนี้หายากนะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับ แล้วก็พิเศษยิ่งกว่านั้นนะครับ เลขไมล์คันนี้เพียง หกหมื่น เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นคันที่เลขไมล์น้อยที่สุดนะครับ ในบริษัทเลยนะสำหรับตัว Altis นะครับ ไมล์ หกหมื่น เท่านั้นนะครับ ใครไม่อยากพลาดคันนี้นะครับ คลิปนี้ดูให้จบนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอย่างละเอียดนะครับ เหมือนพี่ๆทุกคนนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยนะครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม นะครับ ดูด้านหน้าของตัวรถนะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ใสๆเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ารถปรับสภาพมาให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ไฟหน้าได้เป็นไฟ multi reflector นะครับ ดูสภาพโคมไฟนะครับ คือใสมากๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะครับ ที่อยู่ในโคมนะครับ มีลากโครเมียมนะครับ ลากยาวเลยนะครับ ใสๆนี้นะครับ ริ้วรอยผิวพรรณตัวรถนะครับ สวยงามเลยนะครับ ของเรานะครับ ก็อย่างที่บอกกันทุกคลิปนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีตัดต่อนะครับ คัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับ ผิวพรรณเหลี่ยมสันนะครับ ที่ฝากระโปรงคมๆสวยๆเลยนะครับผม นะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ได้เป็นล้อเดิมโรงงานขอบ สิบหก นะฮะ เป็นล้ออัลลอยนะฮะ ส่วนตัวยางได้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองนะครับ เพิ่งเปลี่ยนยางมาเมื่อไม่นานนี่เองนะครับ นี่นะครับ ได้ปี สองพันยี่สิบสาม พี่ๆก็ใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ล้อนะครับยางนะครับลึกๆเหลือๆนะครับโป่งซุ้มล้อคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ครับผม เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับปรับพับไฟฟ้าแบบออโต้นะครับเมื่อเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะครับ มือจับประตูก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีขีดโครเมียมตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาสวยงามมากๆนะครับ มาเดี๋ยวเข้าไปชมรายละเอียดภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับเบาะสภาพตึงๆแน่นๆปรับสภาพมาให้แล้วพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ นะครับยังดูใหม่ดูสวยนะครับ นะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆอยู่แบบครบๆนะครับผมคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะตกแต่งด้วยสีดำนะครับตัดกับสีครีมนะฮะภายในก็จะดูปลอดโปร่งนะครับโล่งนะฮะ เลขไมล์หกหมื่นห้าพันกิโลนะครับผมเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะครับมีการเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมมั่นใจแล้วก็วางใจเรื่องการ service ตัวรถได้เลยนะครับ มีปุ่ม push start นะครับอยู่ที่ขวามือนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าขวามือเช่นเดียวกันนะครับพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction นะครับผมปรับเครื่องเสียงที่ซ้ายมือนะครับดูสัมผัสตัวพวงมาลัยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตะเข็บด้ายต่างๆนะครับแน่นๆตึงๆนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะคันนี้เดี๋ยวผมเช็คให้ดูทุกจุดอย่างละเอียดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวซอกหลืบต่างๆนะครับพี่ๆดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมนะ มาดูกันต่อสำหรับด้านในนะ ตัวเครื่องเสียงนะครับได้เป็นเครื่องเสียงเดิมนะครับเป็น ซี ดี ต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ได้นะครับตัวแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับใช้งานง่ายๆหมุนมือปกติเลยทนๆเลยนะครับด้านล่าง power outlet สิบสองโวลต์ หนึ่งจุดนะครับผมเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับดูที่หัวเกียร์นะครับสภาพสวยนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนรถสวยใช้งานไม่ช้ำนะครับ สีด้านเป็น Piano Black นะครับแป้นเกียร์นะครับเนี่ยเนาะสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะมีที่วางแก้วสองจุดนะครับตรงนี้นะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยสีแดชบอร์ดด้านบนนะครับสีไม่มีซีดไม่จางนะครับดูครับรถนะครับใช้งานปกติเลยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ขนาดในส่วนของตัวแผ่นนะครับที่กันแดดนะครับด้านบนนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ มาดูกันในส่วนของด้านข้างนะครับ นะครับหัวน็อตด้านข้าง ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับจากตัวเครื่องมือช่างประแจนะครับ หัวน็อตซอกหลืบต่างๆนะครับคมกริบนะครับน็อตเดิมนะฮะประตูเดิมนะครับผม นะครับสังเกตตรงที่วางแขนนะครับรถสวยนะครับไม่มีช้ำนะครับใช้งานปกติกระจกเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับมี central lock central lock มาให้นะครับ นะครับดูในส่วนของตัว ประตูนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่แบบครบๆแบบนี้เลยนะ ซีลเดิมนะฮะให้ดูทุกจุดนะครับ นะครับตอนที่เรารับรถเข้ามาเราก็จะเช็คประมาณนี้นะเช็คที่หัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขจุดแปะสติกเกอร์นะครับยังแน่สนิทเรียบเนียนไม่มีรอยพ่นสีทำสีนะครับ นะครับจุดหัวน็อตต่างๆนะครับเกลี้ยงๆคมๆแบบนี้เลยนะ นะครับที่เราจะเช็คนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้เลยนะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก เบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ นะครับดูประตูตรงนี้นะครับเนี่ยเราเช็คกันพวกซีลตรงประตูนะครับว่าเคยโดนแกะโดนไขเอาไปทำสีใดๆมาหรือเปล่านะครับ นะรถใช้งาน หกหมื่น โลก็สภาพประมาณนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับเช็คดูอย่างละเอียดเลย นะฮะมีชาร์จ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับให้สองจุดนะครับ เบาะสีเบจนะครับด้านหลังนะครับสภาพตึงๆแน่นๆนะครับ ตะเข็บเดินด้ายต่างๆอยู่ครบนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับ เป็นรถที่ปรับสภาพมาให้แล้วพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับปี สิบแปด คันนี้นะครับได้สีเทาดำนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้นะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ นะครับท้ายเดิมนะครับไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide นะครับผมเป็นเส้นสีแดงนะครับขีดยาวๆนะแวะส่องสว่างกลางคืนนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ โลโก้ทุกตัวอักษรอยู่แบบครบๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับท้ายเดิมนะครับริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะ ไฟเบรกไฟเดิมนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับ มาเปิดด้านหลังดูนะครับที่เก็บสัมภาระนะครับ กว้างๆเลยนะครับสำหรับตัว Altis นะครับนะครับภายในค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเป็น รถที่ใช้งานนะครับเป็นเอกประสงค์กว้างขวางนะครับ ล้อยางอะไรอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็มีมาให้ครบนะครับ นะครับพวกซีลมะพร้าวซีลทางมะพร้าวแล้วก็เม็ดอาร์ตต่างๆอันนี้เป็น ซีลเดิมนะครับรอยอาร์ตต่างๆนะครับอยู่แบบครบๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยไร้ทำสีหรือว่ารอยสนงสนิมใดๆนะครับ นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เช็คให้ดูอย่างละเอียดอย่างนี้เลยนะนะครับซีลต่างๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็เรามาเช็คกันต่อนะครับในส่วนของตัวรางน้ำนะครับ เป็นอาร์ตตรงนี้เรียงแบบครบๆนะครับเช็คจุดหัวน็อต ตรงฝาท้ายไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะ นะครับเราเช็คอย่างละเอียดเลยนะครับ ซีลเดิมนะครับฝาท้ายเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยแกะ นะครับคันนี้สวยสมบูรณ์เลยนะครับปรับสภาพมาให้แล้วพร้อมใช้งานนะครับ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเป็นผ่อนเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ได้สีเทาดำคันนี้ได้สีเทาดำไมล์หกหมื่นนะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ดูเหลี่ยมสันคมนะครับด้านข้างนะครับโป่งซุ้มล้อนะครับสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ มาเรามาเช็คฝั่งนี้กันต่อนะครับ หลังจากที่เราเช็คฝั่งขวาไปแล้วมาเช็คฝั่งซ้ายนะครับ ในส่วนของประตูนะครับรอยอาร์คต่างๆประตูสภาพสวยไม่มีช้ำนะฮะซอกหลืบ หัวตรงประตูนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับใดๆนะครับ เช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ เหมือนพี่ๆทุกคนได้มาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยนะครับ คันนี้ก็คัดมาแล้วนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีตัดต่อนะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆ เรียงแบบครบๆนะครับ ประตูซีลเดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็น็อตด้านแก้มฝั่งนี้นะครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยแกะนะนะครับ เราเช็คอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ผมเวลาเรารับรถเข้ามานะครับ แล้วก็เช็คในส่วนของหัวน็อตตรงประตูฝั่งนี้ ไม่มีรอยแกะนะครับ แผ่นเพจตัวรถนี่ก็เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ก็จะมีตัวเลขเครื่องแล้วก็เลขแชสซีต่างๆนะครับบ่งบอกตัวรถไว้นะครับ แล้วก็ปีผลิตเป็นปี สิบแปด แท้เลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ภายในสภาพสวยนะครับ มาเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อครับ ตัวห้องเครื่องก็สภาพสวยสภาพใสเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับเป็น Dual วี วี ที ไอ นะเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะฮะไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมานะครับ พวกประเก็นยางรอยซีลยางต่างๆนะครับ สภาพเดิมๆโรงงานนะครับ ตัวจุด mark สีแต้มสีนะครับ ต่างๆ จากทางโรงงานอยู่แบบครบๆนะครับนะครับ แล้วก็มาเช็คในส่วนของตัวเมนอาร์ตนะครับ ตรงเบ้าโช้คนะครับ เมนอาร์ตเรียงตัวแบบสวยๆครบๆแบบนี้นะครับ น็อตด้านในนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขันนะครับ ที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ได้ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ปั๊มโตโยต้านะครับ แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับ พวกซีลต่างๆ จุดแปะสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ยังแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีพวกรอยไร้หรือว่ารอยทำสีใดๆนะครับเดี๋ยวมาเช็คฝั่งนี้นะครับ เช็คขวาและซ้ายให้ดูอย่างละเอียดเลยนะเนี่ยครับ น็อตด้านในแล้วก็ซอกหลืบเดิมๆ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขันนะฮะ เบ้าโช้คฝั่งนี้เม็ดอาร์คเรียงแบบครบๆสวยงามทั้งสองฝั่งนะครับ รถไม่เคยผ่านการโหลดการแต่งใดๆมานะนะครับน็อตนะครับ ตรงด้านแก้มนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขันนะครับ แล้วก็น็อตตรงไฟนะครับ ไฟหน้านะครับยังเป็นไฟเดิมนะครับนะครับ จุดที่เราจะเช็คนะครับ คานนะครับด้านแก้มนะครับ โค้งมนตรงๆสวยๆนะครับ รูกลมนะครับของตัวคาน ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ จุดน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับนะครับ ดูในส่วนของตัวคานด้านหน้านะครับ แบบเต็มๆนะครับ ตรงๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จุดหัวน็อตต่างๆนะครับ สังเกตได้มันจะไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขันจากเครื่องมือช่างหรือว่าประแจใดๆนะฮะนะครับ ให้ดูทุกจุดอย่างละเอียดเลยนะครับนะประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้กับเจ้าตัว Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สองพันสิบแปด กับสีเทาดำเลขไมล์เพียง หกหมื่น เท่านั้นนะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ เพียงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจคันนี้ติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปครับ สวัสดีครับ